เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็น วิชาชีวิตตอนที่197ซึ่งที่มาที่วัด ห้วยเคียนนะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด เชียงรายนะวันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่23ของฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในส่วนที่เกี่ยวกับ วิชาชีวิตนะซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สัมมาปทานวรรคในเรื่องของชีวกสูตรในเรื่องของอาหุเนยวรรคแล้วก็อลังคสูตรนะซึ่ง ก็เป็นเรื่องราวของวิชาชีวิตที่ เราพึงที่จะได้ทำคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล นะ มีเมื่อเราสั่งสมบุญกุศลแล้วเราได้ มีโอกาสที่จะอุทิศบุญกุศลนะไปถึง ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนะก็ถือว่าเป็นสายสัมพันธ์ นะที่งดงามของชีวิตนะที่เราได้มีความ ใส่ใจนะต่อ บรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะการที่เราได้มีความ ศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะกระทำแต่สิ่งที่ ดีงามสิ่งที่ประเสริฐต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะก็ย่อมเป็นสิ่งที่ มีความงดงามนะมีชีวิตที่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเพราะฉะนั้นใน หลักธรรมคำสอนใน สัมมาปทานวรรคก็เป็นเรื่องของการสร้างฉันทะนะสร้างฉันทะในเรื่องของการพยายามการปรารภความเพียร นะการประคองจิตนะมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศล นะรวมถึงการละบาปอกุศลการทำกุศลและทำให้เกิดขึ้นแล้วก็เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมอันนี้ก็จะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้อยู่ในที่ในหน้า559นะหน้า559ซึ่ง มี ถ้อยคำ นะว่า สัมมาประธานวรรค ภิกษุในธรรมวินัยนี้หนึ่งสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้น สองสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สามสร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่สร้างฉันทะพยายามปรารภความเพียรประคองจิตมุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหายนะครับเพื่อพิญโยภาพไพบูลย์เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่าเราทำคุณงามความดีทำบุญกุศลเราก็สามารถที่จะอุทิศบุญกุศลไปได้นะเพราะฉะนั้นการที่ ปู่ย่าตายายก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีได้ทิ้งความดีงามเป็นมรดกไว้กับโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูเรามาก็ดีหรือการให้ความรู้ต่างๆแก่เราก็ดีเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่านะเพราะว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมที่เราจะต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะนั้นในช่วงชีวิตหนึ่งของการที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายเป็นชีวิตที่มีคุณค่าก็พึงจะต้องเป็นชีวิตที่ทำสิ่งดีๆนั้นให้เกิดกับผู้คนต่างๆนี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่ในครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่เนี่ย นะหมอชีวกโกมารภัจนะได้ไปกราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจึงจะถือว่าเป็นการเกื้อกูลตนเองแล้วก็เกื้อกูลผู้อื่นด้วยนะพระองค์ก็เลยตรัสนะกับหมอชีวกโกมารภัจว่าก็ขอให้ท่านเนี่ยได้ถึงพร้อมด้วยความศรัทธาเมื่อท่านมีความศรัทธาในคุณงามความดีแล้วเนี่ยท่านก็ชักชวนให้คนอื่นเนี่ยมีความศรัทธาด้วยเมื่อท่านมีศีลท่านก็ชักชวนให้ผู้อื่นมีศีลด้วยเมื่อท่านมีจาคะการบริจาคท่านก็ชักชวนผู้อื่นด้วยหรือท่านได้ฟังพระสัทธรรมท่านก็ชวนคนอื่นด้วยนะหรือเมื่อท่านฟังแล้วท่านจำได้ ท่านก็ชวนคนอื่นให้จดจำด้วยและเมื่อจำได้แล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ชวนคนอื่นให้ปฏิบัติตามด้วยนี่แหละถือว่าเป็นการกระทำเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเองและผู้อื่นนะนี่ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในชีวกสูตรหน้า271นะในหน้า271ก็มีถ้อยคำว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณชีวกัมพวันเขตกรุงราชคฤห์ลำดับนั้นหมอชีวกโกมารภัจได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้ทูลถาม องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกผู้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนเองและเพื่อเกื้อกูลผู้อื่นด้วยเหตุเพียงใดเท่าพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงตรัสว่าชีวก เมื่อใดแลอุบาสกตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาและชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลและชักชวนผู้อื่นให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลด้วยตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะการบริจาคเนี่ย นะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยจาคะด้วยนะ ผู้ตนเองประสงค์จะฟังธรรมก็ชักชวนผู้อื่นให้ฟังพระสัทธรรมด้วยตนเองเป็นผู้จำธรรมได้ก็ชักชวนผู้อื่นให้จำธรรมได้ด้วยนะตัวเองเป็นผู้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้พิจารณาเนื้อธรรมด้วย ตนเองเป็นผู้รู้อรรถรู้ธรรมและปฏิบัติตามธรรมตามสมควรก็ชักชวนผู้อื่นให้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนั้นด้วย อุบาสกเช่นนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลตนเองและ เพื่อเกื้อกูลผู้อื่นด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลอันนี้ก็เป็นถ้อยคำในพระไตรปิฎกในชีวกสูตรนะที่ เราทำความดีแล้วเราก็ชักชวนผู้อื่นด้วยนะเมื่อเราได้พบกับชีวิตที่สวยงามได้พบกับพุทธศาสนานะเราก็ชักชวนผู้อื่นให้ได้พบชีวิตที่สวยงามชีวิตที่มีคุณค่าด้วยนะสามารถที่จะเชื่อมใจ หลอมรวมดวงใจของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยที่จะ ทำคุณงามความดีมีจิตใจมีจิตวิญญาณที่มีความงดงามนะมีการประพฤติปฏิบัติที่มีความสงบสุภาพแล้วก็เห็นอกเห็นใจเข้าใจผู้อื่นต่างๆเหล่านี้เป็นต้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็จะเป็นสิ่งที่งดงามถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีของการเป็นมนุษย์นะจะเกิดความผูกพันยั่งยืนอย่างมาก ดังนั้นการที่เราได้มีการตัดสินใจนะทำในหลักธรรมของสัมมาประธานแล้วคือละบาปอกุศล นะทำแต่คุณงามความดีนะสั่งสมบุญกุศล ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ จิตใจก็จะมีความสงบเบิกบานนะ ก่อนที่จะลาลับไปจากโลกนี้ก็ขอให้จิตใจนั้นได้สงบสุขก่อนที่จะลาลับ นะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นใน หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือแม้แต่ในเรื่องของอาหุเนยวรรคซึ่งเป็นเรื่องของการเห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความเป็นอนัตตาเห็นความสิ้นไปเสื่อมไปความดับไปมันก็ทำให้เราได้เกิดการปลงว่าชีวิตนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของเราเลยแหละนะมันเป็นอนัตตาที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่เราไม่พึงที่จะได้ยึดมั่นถือมั่นอันนี้ก็อยู่ในอาหุเนยวรรคนะในหน้า187นะ ในหน้า187อาหุเนยวรรคก็มีถ้อยคำว่า ในธรรม ในรูปวิจารณ์อยู่ในสัทธรรมวิจารณ์อยู่ในคันธวิจารณ์อยู่ในรสวิจารณ์อยู่ในโผฏฐัพพวิจารณ์อยู่ในธรรมวิจารณ์อยู่พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในรูปขันธ์อยู่พิจารณาเห็นความเป็นทุกข์ พิจารณาเห็นความเป็นอนัตตานะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนพิจารณาเห็นความสิ้นไปเห็นความเสื่อมไปนะร่างกายมันก็เสื่อมไปสิ้นไปคลายไปดับไปนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราได้เกิดความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะหรือแม้แต่ในเรื่องของการผูกมิตรมนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ พระสารีบุตรได้กล่าว กับเพื่อนสหธรรมิกถึงในอลังคสูตรว่า ขอให้เธอนั้นจงได้พิจารณาใคร่ครวญในหลักธรรมจำหลักธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แล้วก็ขอให้เธอเปล่งวาจาที่งดงามสละสลวยไพเราะ นะทำให้ผู้อื่นเนี่ย คอยตามมีความสดชื่นในใจได้นะพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็จะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่23นี้ในหน้า395ในอลังคสูตรนะว่า ณที่นั้นแลพระสารีบุตรได้เรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรม6ประการเป็นผู้มีความสามารถสำหรับตนเองและความสามารถสำหรับผู้อื่น นะก็คือหนึ่งใคร่ครวญได้เร็วในกุศลธรรมทั้งหลายอะไรที่เป็นความดีเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ว่านี่เป็นสิ่งดีที่เราพึงที่จะได้กระทำทรงจำธรรมที่ฟังแล้วไว้ได้นะก็จำหลักธรรมที่พระองค์ทรงตรัสสอนพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่จำได้นั้นนะเราก็ได้ จดจำนะจำในโพธิปักขิยธรรม37ประการเช่นอิทธิบาท4การทำงานก็ต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะการที่แบบว่า สติปัฏฐาน4นะพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ใน พละ5อินทรีย์5หรือโพชฌงค์7หรือมรรคมีองค์8ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ รู้อรรถรู้ธรรมแล้วปฏิบัติธรรมนั้นได้นะคือรู้ถึงกฎไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะเราก็ สามารถที่จะ ปฏิบัติตามได้5มีวาจางามเจรจาถ้อยคำไพเราะ ประกอบด้วยวาจา ของชาวเมืองที่สละสลวยไม่หยาบคาย ให้รู้ความหมายได้คือแบบพูดแล้วต้องพูดให้ชาวเมืองเขาเข้าใจด้วยอย่าไปพูดแบบ พูดแบบศัพท์ที่มันยากๆแล้วเขาไม่เข้าใจอ่ะไม่มีประโยชน์นะแล้วใช้วาจาที่มันสละสลวยไพเราะ นะไม่ใช่ว่าแหม พูดหยาบคายอะไรเงี้ยไม่ดีนะพูด มีวาจางามนะเจรจาถ้อยคำไพเราะประกอบด้วยวาจาที่ชาวเมืองเข้าใจสละสลวยไม่หยาบคายนะแล้วก็ชี้แจงให้เพื่อนพรหมจารีเห็นชัดชวนอยากให้รับเอาไปปฏิบัติ นะเล้าใจให้อาจหาญแก้วกล้านะปลอบชโลมใจให้สดชื่นล่าเริงฟังธรรมของพระคือฟังหลักธรรมพระองค์แล้วเกิดความสดชื่นล่าเริงอ่ะว่าทำความดีไว้มันไม่สูญหลายมันไม่เสียหายอะไรหรอกต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในชีวิตคนเราการที่เราได้มีการใส่ใจผู้อื่นนะการได้พบเจอผู้คนนั้นถือว่ามันเป็นวาสนานะเพราะว่าเรื่องราวของชีวิตคนเนี่ยแต่ละคนมันก็มีอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นก็ต้องให้มันมีความน่าเชื่อถือน่าศรัทธาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นใครทำความดีแก่เราหรือทำความดีต่อประเทศชาติหรือต่อสังคมเราก็ต้อง มีการชมเชยเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเอ่ยปากชมนะรู้จักการขอบคุณเขานะเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีรู้ถึงบุญคุณของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ของเพื่อนฝูงที่ได้ช่วยเหลือเรามาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะทำสิ่งดีๆนะแก่ผู้คนด้วยความเต็มใจแล้วก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ชีวิตมันก็จักเป็นชีวิตที่มีความหมายนะสามารถที่จะฉายแสงประกายเจิดจ้าในเรื่องของความสุขนะที่เรามีความภูมิใจในตัวเองที่เราได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นนะแล้วทำงานกระไดก็ทำไปทีละขั้นทีละตอนนะมีทักษะในการดำรงชีวิต นะคือ เข้าใจถึงความสำคัญของเวลาที่มันเหลือน้อยนิดนี้ที่เราจะต้องทำ กุศลธรรมให้ดีที่สุดนะทำสิ่งที่ดีที่สุดนะ มีความสุภาพอ่อนน้อมให้มากที่สุดนะ ดูแลสุขภาพของเราเองให้ดีที่สุดด้วยทั้งกายแล้วก็ใจนะมีการสร้างกำลังใจให้กับตัวเรานะ มองทุกสิ่งนะเป็นสิ่งที่มีความ งดงามอย่างเช่นวันนี้หลวงพี่ได้มาที่วัดห้วยเคียนแห่งนี้ซึ่งก็เป็นวัดที่มีความสงบแล้วก็มี แมกไม้มีต้นหูกระจงมีต้นไม้อะไรอยู่มากมายนะ สวยงามต่างๆนะ เพราะนั้นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีการได้แบบมีสติระลึกรู้ได้หายใจลึกๆนะได้มีความเข้าใจโลกมีความผ่อนคลายเนี่ยนะชีวิตมันก็ย่อมมีความเบิกบานเพราะว่าในความหมายของชีวิตนั้นเนี่ยนะ ก็คือชีวิตที่จะต้องเป็นชีวิตที่ มีคุณค่านะเป็นชีวิตที่ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งผู้อื่นได้นะมีความเมตตากรุณานะใช้ช่วงเวลาในปัจจุบันขณะที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนี้เนี่ยนะอย่างดีที่สุดทำตัวให้เป็นของขวัญแก่โลกใบนี้หรือแก่เพื่อนมนุษย์นะมีแรงบันดาลใจที่จะทำความดีต่างๆนะมีความเมตตามีความจริงใจต่อเขาเหล่านั้นนะมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะมีความซาบซึ้งนะในคุณงามความดี ของผู้อื่นซาบซึ้งในความงดงามของธรรมชาติความเรียบง่ายของธรรมชาติความเรียบง่ายของชีวิตเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ การที่เราได้มีความ สำนึกรู้คุณก็ตามนะก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะก็ย่อมเป็นความงดงามของชีวิตเป็นคุณค่าของชีวิตเป็นช่วงเวลาที่ดี ของชีวิตนะที่ เราได้ทำ คุณงามความดีต่างๆนะมี จิตเมตตามีความรักนะที่จะมุ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเพราะชีวิตเรา ขณะปัจจุบันที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังสามารถที่จะ เดินเหินได้ไปไหนมาไหนได้ รับประทานอาหารได้นอนหลับได้ถือว่าเป็นชีวิตที่โชคดีแล้วที่เราไม่ต้องนอน ติดเตียง มีบางทีก็เหลือเชื่อนะบอกว่าแบบ คนรวยบางท่านเนี่ยท่านรักษาตัวเนี่ย2 วัน1 ล้านบาทวันละ500,000วันละ500,000นะจนแบบ หมดไปสัก10 กว่าล้านแล้วก็ต้องเสียชีวิตไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนั้นการที่เราได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะโชคดีของชีวิตแล้วนะเป็นความโชคดีของชีวิตแล้วนะ เพราะนั้น ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้ามาทำรบกวนจิตใจก็ขอให้เราได้มีความ เข้มแข็งนะมีความ เข้มแข็งไม่สะทกสะท้านนะ มีจิตใจจดจ่อเพ่งลึกเข้าไป ในจิตวิญญาณของเรานะ แล้วทำงานสิ่งใดก็อย่างที่บอกอ่ะคือเราจะไม่หวัง สิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเราจะทำด้วยความ เบิกบานใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นใน พระไตรปิฎกในเล่มที่23ในสัมมาประธานวรรคซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างฉันทะในเรื่องของการพยายามนะการปรารภความเพียร การประคองจิตของเรา หรือแม้แต่ความมุ่งมั่น นะเพื่อที่จะป้องกันบาปกรรมทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย นะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะ ละบาปทั้งหลาย มุ่งมั่นที่จะทำกุศลธรรมทั้งหลายแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเจริญกุศลธรรมทั้งหลายให้มาก นะมีศรัทธามีศีล มีใจที่เมตตา ฟังพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ได้ปฏิบัติตามด้วย นะหรือการที่แบบ มีใจที่เข้าใจ ในการดำรงชีวิตนะว่าชีวิตนั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันย่อมเสื่อมไปดับไปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ การที่ มีวาจาที่ ไพเราะ อ่อนหวานนะพูดจาดีตาม คำสอนของ พระสารีบุตรในอลังคสูตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ย่อมเป็น สิ่งที่ ดีงามในการ ดำรงชีวิตของเรานะตามพระไตรปิฎกเล่มที่23ในวันนี้ ได้กล่าวถึงพระไตรปิฎกเล่มที่23มีเนื้อความงดงามอยู่มากหลายคือสัมมัปปทานวรรค ที่ดีอยู่มากมายพึงสร้าง ฉันทะ และปรารภความเพียรเพื่อป้องกันบาปอกุศลทั้งหลายมุ่งมั่นทั้งใจกายเพื่อสร้างความดีนั่นสั่งสมบุญกุศลไว้อย่างดีพลันสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นความงดงามในจิตใจ หรือแม้แต่เรื่องราวที่หมอชีวกโกมารภัจ ได้ กราบทูลถามให้ทรงตรัส สิ่ง สงสัย ว่าการมีชีวิตเพื่อเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์เป็นอย่างไรรวมถึงเกื้อกูลตัวเองไซ ให้ดีงาม พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธามีศีล และวาจาที่อ่อนหวานมีจิตใจที่เมตตาอยู่เนิ่นนาน ฟังพระสัทธรรมแล้วชักชวนผู้ ปฏิบัติธรรมให้ได้มีความ ปลดปลงในชีวิตว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยงเป็นหนักหนา ชีวิตมีอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเกิดมาย่อมเสื่อมไปและดับไป หรือแม้แต่คำสอนของพระสารีบุตร ที่ได้ผุดความคิดเช่นนี้ได้ กล่าวถึงเรื่องการกล่าววาจาให้จับใจมีความไพเราะ นั้นไซย่อม ดีงาม สายสัมพันธ์ของชีวิต เป็นแก่นสาร ที่พวกเรา ทุกวันวาน ได้สรรหาใส่ใจผู้คนด้วยศรัทธาทำความดี นั้นหนาย่อมงดงามความดีนั้นเป็นมรดกธรรมของชีวิต เป็นสิ่ง ที่ถือว่าเป็นบุญลิขิตเช่นนี้ได้ขอให้ชีวิตมีความสวยงามตลอดไปทำสิ่งใดก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนมีจิตวิญญาณอันงดงามบริสุทธิ์ เปรียบประดุจน้ำค้างกลางหาวนั่นมีความสงบสุภาพวาจาไพเราะย่อมดีพันมีมิตรภาพที่ดีนั้นย่อมเบิกบานตัดสินใจใดๆพึงมีสติได้ระลึกยังคิดดีหนักหนา มีสายสัมพันธ์ที่ยั่งยืนตลอดมาจิตใจสงบนั้นหนาย่อม ดีงาม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ 23 ในสัมมาปทานวรรคในชีวกสูตร นะครับ ในอาหุเนยวรรคและก็ในอารังคสูตรขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้างวัดทำบุญที่วัดห้วยเคียน จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ขอได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร